เฮ้ทุกคนขณะนี้เวลาเที่ยงคืน 14 นาทีนะครับพรุ่งนี้อาว่าจะเข้าไปที่เขมราฐนะครับ ไปหาเพื่อนแล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวไปเจอกันที่คนเดินเขมราฐนะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเจอกันตื่นนอน ว้า ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตี 50 นาทีนะครับตื่นมาทำไมวะกู ขอนอนต่อแล้วกันนะ ยังไม่อยากตื่นเลย ตอนนี้เวลา 6:45 นะครับ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะ
เย้ ตอนนี้เราอาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวกัน
ตอนนี้นะครับกำลังจะขับรถไปที่เขมราฐ คิดว่าจะไปที่ร้านกาแฟ The Grove Cafe เขมราฐก่อน แล้วก็เดี๋ยวยังไงช่วงเย็นก็จะไป walk ที่ถนนคนเดินนะ ถ้าใครเจออาร์มก็มาทักทายกันได้นะครับ วันนี้มากับเพื่อนด้วย วันนี้เรามากับคนสวยจ้า ตอนนี้กำลังเดินทาง
นี้นะครับเราก็มาถึงที่ร้าน The Close Cafe ที่เขมราฐแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆ นะครับที่ ชาวอำเภอเขมราฐยังคงอนุรักษ์ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆเพราะว่ามีการแสดงรำข้างหน้าด้วย
ตะวันหลอกล่อให้น้องตั้งใจ สร้างมาเป็นผู้ชายตาสั่งแท้น้อ ถ้าอายบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องผิดนำนะเอาหน้าละล้ออ้างให้คิดต่อว่ามีใจให้กันแล้ว
กันนะครับ เพราะว่าที่นี่ถนนคนเดินเขมราฐก็จะมีทุกวันเสาร์นะครับ ถ้าใครมาก็เชียร์ให้มาที่นี่เลยนะครับ สวยมากจริงๆ บรรยากาศโอเคมากเลยครับ นี่พอดีแม่เอาอันนี้เป็นกางเกงลายอะไรครับแม่ อันนี้จะเป็นลายปักมงนะครับ ซึ่งสวยมากจะบอกว่า สวยกว่าที่ภาคเหนืออีกนะจะบอกให้ ใส่โอเคไหมอะ
โอเคนะ ลองลองลอง
เดี๋ยวเราไปถามสาวเจ้าของร้านกันสาวสวย พี่ดาว นี่พี่ดาวเจ้าของร้าน แต่วันนี้เราก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีร้านเขมราฐผ้าซิ่นนะครับ ถ้าใครแวะมานี่ก็เชิญที่ร้านนี้ได้นะครับโอเค
พวกเอาแก๊งนางฟ้ามือนี้นาสิพามวนเดานาละอยู่ทวนทวนบ่เป็นการรบกวนซุมเจ้าดอกนอบ่เป็นการรบกวน
เหมือนใจฮักต้องหมนฟ้าดลบันดาลส่งข้ามฟังโค้งมาเจอ หนุ่มเขมราชฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อจำปาเมืองลา
แล้วก็คุณพี่ฝนสายฝนนะครับก็จากลาสีขามาก็มาถ่ายภาพ
ขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนคอ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสง เด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อ พวกเอาแก๊งนางฟ้ามือนี่นาสิพามวนเดานา ละอยู่ทวนทวนบ่เป็นการรบกวนซุมเจ้าดอกนอบ่เป็นการรบกวน
อันนี้ไม้อันนี้ลูกชิ้นอะไรครับ
อันนี้เป็นหมู อันนี้เป็น
หมูเดี๋ยวเราจะเอาลูกชิ้นหมู เอากี่ไม้ดี
เอาห้าไม้
พลอยเอาไหม
เอา
จะเอาไหม
เรียกเหรอคะ
เลี้ยง สามไม้ครับพอลลี่เอาไหม
พอลลี่ไม่ทานเนื้อสัตว์
จะบอกว่าร้านนี้ร้านโปรดเลยมาซื้อทุกอาทิตย์ อันนี้คุณนานะครับน้าของเพื่อน
โอ้สวัสดีค่ะ
วันนี้มาอัดคลิปครับ โอ้จะบอกว่าลูกชิ้นที่นี่อร่อยมาก โดยเฉพาะน้ำจิ้มมาสุดเด็ดเลยต้องลอง
ตาเป็นไรอ่ะ
ตาแบบ นี่น้ำจิ้มนะครับมีน้ำจิ้ม หวานใช่ไหมครับแล้วน้ำจิ้มเผ็ด
พวกเอาแก๊งนางฟ้ามือนี่นา สิพามวนเดานา ละอยู่ทวนทวนบ่เป็นการรบกวนซุมเจ้าดอกนอบ่เป็นการรบกวน พวกเอาแก๊งนางฟ้ามือนี่นา สิพามวน
เขาบอกว่าถ้าใครมาที่คนเดินเขมราฐต้องมาแวะที่ร้านนี้เลยนะ จะบอกว่าถ้ามาช้าหมดนะครับบอกเลย มีผักนะครับมีผัก เดี๋ยวเราผักด้วย อันนี้ก็เป็นทีมงานของเรานะครับ เอาผักไหม <laughs> ผักก็ถ่าย ก็เป็นอาหารพื้นเมืองนะครับสำหรับคนเขมราฐจะเห็นได้ว่านะครับอันนี้เป็นอะไรครับ อันนี้จะเป็นจักจั่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับยังมีไข่มดแดงด้วยอันนี้เป็นปลาอะไรครับ อ๋อส่วนมากเขาไปทำอะไรครับของกิน อ๋อส่วนมาก ปลายอนนะครับส่วนมากก็จะเอาไปทอดแล้วก็ไปนึ่งนะครับก็จะเห็นของเยอะแยะมากมายเลยนี่ เดี๋ยวเราจะมาหาของกินกันต่อทางนู้นนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยนะครับ ที่นี่นะครับบรรยากาศจะคล้ายๆเมืองเลยนะครับ ถ้าใครได้ไปเมืองเชียงคานที่เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่านี่นะครับมีสองข้างทางนะครับ เป็นบ้านเก่าเหมือนกันมาก แต่ที่เขมราฐนะครับ อายุประมาณ 200 ปีแล้วนะครับ ซึ่งทางด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเมืองสองคอนนะครับ ประเทศลาวหรือสปปลาวนะครับผม นี่ตรงนู้นเลย และติดฝั่งโขงก็จะเป็นวัดโพนะครับ แต่ว่าตอนนี้หิวขอไปหาของกินก่อนได้ปะ เอายัง เดี๋ยวเราจะไปขอถ่ายรูปกับฝรั่ง แต่ว่าเขินมากเลยแต่เพื่อนชอบอะเราก็ต้องไปทำเพื่อเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อใครนะ
เพื่อเพื่อน เพื่อเพื่อน
อันนี้คือภารกิจตามหา คู่ฝรั่งของนางนะคะ จะได้หรือเปล่า
พี่น้องชาวเขมราฐนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวได้ชม การรำแบบ โบราณนะครับรำโบราณ
Thank you so much.
การ
ฉันนึกว่าจากบราซิล
บริการพื้นถิ่น
เย้ วันนี้เรามาเจอเพื่อนนะครับ สมัยมัธยม แล้วก็มานี่เลย
เดี๋ยว
นะ
อันนี้ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ
ไม่ได้เจอกันนานมาก นี่แล้วก็พอลลี่นะครับ
เดินเดินมาแบบงงๆ เอ๊ะเพื่อนนี่
โอ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ทำการบ้านดีมาก
ก็คือว่าไม่ได้เจอกันนานนะคะเพื่อนก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยเราก็ไม่ได้หน้าเปลี่ยนแล้วก็สวยเหมือนเดิม
เพราะว่าพวกเราแอนตี้ศัลยกรรม
ใช่ค่ะเรากลัวมากเลยพวกเข็มพวกมีดเรากลัวมากเลยค่ะ
จริงๆจะบอกเป็นเพื่อนสมัยมัธยม
ตะวันหลอกล่อให้น้องตั้งใจ สร้างมาเป็นผู้ชายตาสั่งแท้น้อ ถ้าอายบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องคิดนำนะเอาหน้าละล้ออ้างให้คิดต่อว่ามีใจให้กันแล้ว ทางซ้าย
และแล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงที่โรงแรมพงสงวน จะบอกว่าโรงแรมที่นี่นะครับ เป็นที่แรกของอำเภอเขมราฐเลยนะครับ จะบอกว่าเก่าแก่มากๆเลย ถ้าเห็นสองข้างทางนะครับ ชาวเขมราฐยังคงอนุรักษ์ไว้ดีๆนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านนะครับ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
โอ้ย ว่าสิจีบนำก็บ่ได้เดะนี่
ท่านไหนที่จะร่วมสมัครวิ่งนะครับในวันที่ 7 เมษายนนะครับ
โต๊ะเต็มมาก โต๊ะเต็ม
วิ่งการกุศลนะครับ ในโรงพยาบาลเขมราฐ
ของโรงเรียนเขมราช
อะไรฝรั่งไปแล้วมึง
ให้มาที่จุดแสดงณบัดนี้นะครับน้องๆลูกๆหลานนะครับที่เป็นนักดนตรี
มีแต่คนทำท่า
ตีกลองตีกลองนะครับของโรงเรียนเขมราชคมให้มาตอนนี้จะทำการแสดงแล้วนะครับมาอยู่ในแม่น้ำโขง
แหลมคอใหญ่
ก็มีการรำ ถวาย ก็จะใช้ การรำ ตุ้มห่าง ซึ่งเป็นการรำที่คนโบราณใช้กันมาตลอด
ครับ
ทางชมรม ศิลปะวัฒนธรรม
สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจ ยึดมั่นประเพณีน้ำใจและเพื่อประชาชนเป็นตาอ่อนสอนตามกันตลอดเข้าวัดทำบุญบอกเพื่อและเกื้อกูลได้ทำบุญคือสุขใจน้อง ยามแขกไปใจมาเชิญน้ำตาแบ่งน้ำใจใจทานก่อนจะไปยืนพันน้ำใจบ่ต้องขอ กินข้าวแล้วยังมา ยังเข้าเท่าทอดทองร่างกายสบายก็ทำด้วยความห่วงใย
ไทยอยุธยาจังหวัดนะครับคุณครูหญิง
เดี๋ยวเราจะมารำกันนะครับแต่ว่าก็เขินๆนิดนึง
ว่าพิทยาคม นักท่องเที่ยวจะมารำนะครับเดินร่วมกันได้นะครับเดินเลยนะครับ
พลาดไม่ได้นะครับก็คือที่นี่จะมีการแข่งขันรถบัมป์ด้วยเดี๋ยวเราไปดูรถบัมป์กันเลย ใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ